เรื่องที่พี่สิงห์เลยและการกัรชาโดว์ครับครับผมพาดสองเป็นไงบ้างครับพาดสองก็พาดสองจริงๆเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาดูรอบพรีเมียร์ด้วยกันก่อนก็อย่างที่คนติดตามชมตั้งแต่พันหนึ่งกันมาก็ค่อนข้างปูเรื่องมาเข้มข้นเรื่อยๆแล้วบอกเลยครับว่าพาดสองของชาโดว์เงาล่าตายเนี่ยจะเข้มข้นขึ้นยิ่งกว่าเดิมแล้วก็จะค่อยๆเฉลยปมไปทีละอย่างครับ ถ้าสองปีสามน่ากลัวมากน้อยขนาดไหนจากที่ได้เที่ยวเหมือนกันถ้ามองในมุมผมอะไม่น่ากลัวนะครับไม่น่ากลัวหรอกผมเชื่อผมผมมั่นใจว่ามันน่าสนใจมากกว่าน่ากลัวครับตอนแรกที่ถามฟีดแบ็กเป็นยังไงบ้างคอนแแบบเข้าไปแบบตามเนี่ยก,ก,ก็เห็นมีแฮชแท็กอยู่ใน Twitter อยู่ครับหมายถึงว่ายังขึ้นเทรนอยู่นะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นฟีดแบ็กเรื่องของ ตอนแรกเหมือนเข้ามาดูเรื่องแคสมากกว่าแต่ว่าพอดูดูไปแล้วอ่ะก็ชอบเรื่องสตอรี่ของเรื่องมากเลยครับใช่จริงจริงตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะขนาดนี้เนาะแต่ก็คือขอบคุณด้อมขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับของน้องๆนะครับที่แบบเออช่วยกันดันช่วยกันสร้างแฮชแท็กช่วยกันทําให้มันเกิดขึ้นพอหลังจากมันเกิดขึ้นแล้วอะ่ะ คนก็ไปโฟกัสที่เนื้อเรื่องมันเป็นผลพวงก,กันนะนาะว่าเออคนติดตามดูผลงานน้องๆเสร็จปุ๊บพอดูเราเริ่มติดก็เริ่มเข้าไปถึงเนื้อเรื่องละอ่าคนก็ได้สัมผัสถึงเนื้อเรื่องจริงๆแล้วก็ดีใจามากครับครับแล้วก็การติความของแบบคนดูอะไรก็น่าสนใจมากแบบว่ามันเห็น p o s s i b i l i t y ต่างๆที่จริงๆแล้วระดับที่เราทําก็แบบเฮ้ยเออจริงๆมันแบบว่า หลีกคนดูไปทางนี้ก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยใช่คือชาร์ดมันเป็นเรื่องราวสืบส,สวนตับสวนเนาะมันก็จะมีเรื่องของการทิ้งหลักฐานต่างๆไว้ให้คนดูคิดอะไรอย่างเงี้ยครเราก็รู้สึกแฮปตี้มากที่คนดูตาม <c oughs> ครับก็ <c oughs> มีช็อตมีอะไรด้วยนะวิดีโอสั้นๆอะไรเงี้ย <c oughs> <c oughs> มากมายมีหลายฉาก <c oughs> ที่แบบว่ามันน่าติดตามแบบทำให้รู้สึกว่าอินอย่างฉากผมก็ฟุ๊กหลายๆฉากอะไรเงี้ยก็มีรับาก็แบบขอบคุณมากครับที่ตัดมาลงนะครับ แแ่่าออออจะะะเเเเชืืมโยยยยงงนรรลคับก็ดีครับเหมือนที่ทุกคนบอกเลยครับก็พอเห็นแบบทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยทุกคนอยากติดตามพาร์ทสองต่อก็รู้สึกดีใจแทนทีมงานทุกคนนะครับอยากพาร์ทสองอยากพาร์ทสองมีความยากง่ายขนาดไหนโอ้ยากมากยากมากคืออย่างที่พี่สิงบอกเมื่อกี้คือพาร์ทสองคือเรื่องมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเพราะเหมือนเขาจะไปเล่าฝั่งพิตรีนก็คือพี่เฟียรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะจะเริ่มเฉลยโคมพี่เฟียแล้วว่าแบบทไมถึงหายไปอะไรเงี้ยครับ ปมในโซนที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนค่อนข้างจะถ่ายยากครับด้วยโลเคชันด้วยด้วยบริบทต่างๆแล้วรู้สึกว่าปมภาพสองเนี่ยค่อนข้างที่จะถ่ายทํายากมากเว็นเศษแล้วก็สําหรับตัวละครหลายตัวก็จะได้เห็นดีว่ารเมน์ของมันครับเพราะว่าตัวที่มาเหมือนยังไม่ได้เห็นมุม,มอื่นของตัวละครเราก็จะได้เห็นมุมนั้นๆมากขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นแล้วมีตัวละครใหม่ด้วยที่<อ>ยังไม่เคยเห็นมาก,ก่อนอ <laughs> ตัวละครใหม่โผมา จริงๆอยากสปอยอะไรอีกเยอะแยะเลยครับเพียงแต่ว่ากลัวว่ามันจะไปทำลายแบบเซนเรื่องเซนส์บางอย่างที่เราจะได้ดูครั้งแรกในพาร์ทสองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ครับตอบเซฟเนี่ยผมไม่ยอมเซฟเขา่เขาจะท่าหลุดสปอยอ่ะวันนี้ต่นเรื่องมันจะต่อเนื่องไม่อากพักเลยถึงไันที่สิต่อเนื่องเลยครับผมทีนี้ทีนี้พอต่อเรื่องมาต่อเนื่องไปนต่มันจะต้องคลายปมไปเรื่อยๆใช่ครับทีละปุ่มทีละปุ่มทีละปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมันมีความ ครับตอนรายการอะไรภาษาไทยหลอกมันดูแค่ไหนจริงๆว่าผมาผมมองว่ามันเชื่อมโยงกันหมดเลยเพยงแต่ว่าคนดูจะตีความไปในแง่ไหนมากกว่าเพราะว่าแต่ละตัวละครก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยครับครับสุดท้ายก็มันบรรจ,จบที่เดียวกันสุดท้ายตัวละครจะพาคนดูไปเจอกัรอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมกำลังประมวลผลในหัวนี่ไงคำตอบสุดท้ายเลยตอนสุดท้ายก็จะรู้ว่างาคืออะไรไงอ่าใช่ครับ อันนั้นเป็นเฉลยแต่ว่าก็อยากให้มาถกเถียงกันอีกทีหนึ่งว่าแต่ละคนคิดว่าเงาคืออะไรกันแน่ครับเพราะว่าตอนนี้ที่แฟนๆติดแท็กกันใน Twitter หรือว่า X เนี่ยแฟนๆก็จะมาเถียงกันเรื่องว่าจริงๆแล้วเงาคืออะไรเป็นสิ่งที่ดนคิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย่แล้วในเรื่องมันซ่อนอะไรไปบ้างอ่ะในเรื่องของแง่คิดที่ว uh> ่าอะไรหรับตลอดจ้าจริงๆมันซ่อนเรื่องของมิตรภาพนะครับชัดเจนมาก สองก็คือเรื่องของอคนที่มีความหลากหลายทางเพศในยุคนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีการยอมรับกันเท่านี้แล้วแต่ละคนอ่ะมีเขาเรียกมีปฏิกิริยาอย่างไรกับสังคมหรือว่าการที่คนคนหนึ่งเพื่อนเราจะยอมรับเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างไงจริงๆอันนี้มันเป็นธีมหลักด้วยซ้ำที่พูดถึงเรื่องการยอมรับ จริงๆตรงนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เรามีเรื่องราวความหลากหลายทางเพศในปัจจุบันเนี่ยเออบางทีเราอาจจะคิดว่าเราลืมไปแล้วก็เราผ่านอะไรมาจริงๆอย่างอย่างคนอายุาเท่าๆผมอย่างเงี้ยอย่างพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะจําได้ว่าสม,มัยนู้นเนี่ยเราเราเราผ่านอะไรมาบ้างเนาะเออบางคนจริงๆนะบางคนดูเรื่องนี้เรานึกถึงสมัยเรียนของตัวเองอว่าเรามีเพื่อน แบบนายไหมนนว่าเรามีเพื่อนแบบแดนไหมที่คอยเปิดใจแล้วฟังเราถ้าอาจจะไปตรงกับชีวิตใครบางคนจะได้ดียลียกันอันนี้อันนี้อันนี้คอนเฟิร์มครับมีจริงครับยังเพื่อนผมมีตอนนั้นด,ดูตอนที่หนึ่งที่สอด้วยกันก็คือเขาก็แบบเฮ้ยเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นกับเรานะมแล้วผมก็เชื่อว,ว่ามีคนแบบอน,นันต์ด้วยดูวันนี้ก็ยังมีอยู่หรือเปล่า ว่าพาที่1น,นี่ยังเล่าพมอะไรไม่เยอะคือเล่าแต่ว่าแบบยังไม่เข้มข้นท่พาสองเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าความเข้มข้นส่วนใหญ่หมายว่ามันมาอยู่ที่พาร์ทสองหมดเลยก็เลยอยากให้ติดตามพาสมากๆโดยเฉพาะตัวละครชาเอมที่พารหนึ่งอาจจะยังเห็นอะไรไม่มากแต่ว่าอาจจะยังพอสามารถเดา personality ของน้องชาเอมได้นะคะยังไงก็อยากให้ติดตามน้องชาเอมในพารสองด้วยแล้วก็ติดตามคาแรคเตอร์ตัวๆตัวด,ด้วยนะคะ ก็ราบบทเป็นนายนะครับายก็อย่างที่พี่อาบอกคือมันเป็นตัวละครที่ต้องการการยอมรับในสังคมด้วยเพราะว่าเขาถูกบูลลี่เพราะว่าเป็นเรื่องแบบเพที่ซามอะไรเงี้ยครับจนที่เขาได้มารู้จักกับแดนอะไรเงี้ยคือเนเขาก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคือเขาไม่ได้รังเกียจที่ว่าแบบนายชอบผู้ชายอะไรเงี้ยครับมันก็ทําให้เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครอะไรต่างๆในในซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ โอ้เป็นตัวแทนครับก็ขอบคุณนะครับที่เห็นว่าพวกเป็นตัวแทนก็จริง,รงๆก็บทแนวนี้เราก็ค่อนข้าง,งที่จะเล่นมาแบบบ่อยแล้วเรื่องของแบบ LGBT ที่ถูกลังแกในโรเรียหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครครับหลังจากที่เขาแบบแรกๆอาจจะแบบไม่มีใครโคฟหรืออาจจะโดนลังแกแต่เมื่อเขาแบบยึนจัดด้วยตัวเองอะหรือว่ามีคนที่เขาแบบคอยคขยงข้างที่จะซัพพอร์ตเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทําให้หลายๆสัานาก,การมันเปลี่ยนไปครับก็ต้องรอติดตามในซีรีส์ครับว่าสุดท อุ้ยไม่ขนาดนั้นครับเล่นเป็นคนดีอยู่ถามตรงเลยครับเป็นคผมครับปูนนะครับรับบทเป็นจอร์จครับเจษฎาแซ่ลีครับผมต้องชื่อเต็มด้วยเหรอชื่อเต็มครับผมอันนี้ชื่อจอร์จหรือชื่อปูนอันนี้ชื่อจอร์จครับผมชื่อจอร์จครับผมครับก็จอร์ชครับจะเป็นเพื่อนนายนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนแดนด้วยซึ่งจอร์จเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีความอยากรู้อยากเห็นมากๆเลโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่องลี้ลับเรื่องความลับเรื่องวิญญาณผีอะไรต่างๆก็ จอร์จก็จะคอยฟังเรื่องขีตลอดแล้วก็จะมีบทมากๆในช่วงอาพาร์ทสืบสวนสอบสวนซึ่งจะเห็นชัดๆในพาร์ทูนะครับแล้วก็อาจจะมีคอนฟ lict อะไรหรือเปล่ากับนายแดนก็อยากให้ไปติดตามกันนะครับส่วนในพาร์ทความรักของจอร์ชก็เออถึงดูเขาจะเป็นคนชู้ไปเรื่อยๆแต่จริงเขารักใครรักจริงนะครับก็คล้ายๆปูนนี่แหละครับผมโอ้โขอหน่อยขอหน่อยค <c oughs> ายถึงตรงนี้เลยแหละ ออกซื่อเลยนะขอบคุณครับโอเคครับก็ตินนะครับผมก็คือเป็นคนที่หายไปเนาะก็คือถ้าตินไม่หายไปก็ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับผมก็ก็ตินก็เป็นรุ่นพี่ของแดนของนายนะฮะของจอนนะฮะแล้วก็ตินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นคู่อภิกับอนันต์อนันต์ก็เป็นท็อปเนาะครับแล้วก็ตินเนี่ยก็จะมีความแบบว่าเอ็นดูนายก็เป็นรุ่นพี่ที่ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแอบแอะไรเงี้ยให้คำปรึกษาซึ่ง ใช่แต่มาฉเฉลยที่หลังว่าจริงๆแล้วเราก็ก็แคร์เขาเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยเออเราเข้าใจเขาเพราะว่าเราก็มีเรื่องของความรักเหมือนกันใช่แล้วก็เอ,อ่อตัวตินก็เป็นประธานนักเรียนเป็นผู้นำเนะาะก็มีความเป็นผู้นําสูงครับแล้วก็พาทแรกก็จะเห็นตินนิดหน่อยแต่พาสองนี่คือเต็มแม็กแน่นอนครับคุณลักครับท็อปเลซี่นะครับระบบนอน,นันตน์ครับอน,นันต์ก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง ทีโมโหใช้ความรุนแรงนะครับในสายตาทุกคนนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เกิดจากหลายๆอย่างนะครับจริงๆแล้วก็เกิดจากเพื่อนฝูงด้วยสภาพแวดล้อมครอบครัวมีเบื้องลึกเบื้องหลังทุกอย่างนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วลึกๆอน,นันอาจจะแอบชอบนายก็ได้ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม <c oughs> <c oughs> อ๋อ <c oughs> อ๋ออ๋อผมลืมไปเลย สิ่งครับเราบทเป็นแดนนะครับซึ่งตัวแดนเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นตั้งแต่ในพาร์ทหนึ่งแล้วว่าปมแล้วก็ภูมิหลังของแดนเนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงมาตั้งแต่ในวัยเด็กแล้วแดนเห็นเงามาตั้งแต่เด็กครับแต่เงาที่แดนรับรู้ได้เนี่ยจริงๆแล้วมันมี2แบบคือแบบรูปธรรมับและนามประมรูปประมัแล้วก็เห็นอยู่ว่าเป็นเงาที่มาทั้งในความฝันและในความจริงที่แดนเจอกับเงาอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตคือ เงาของภูมิหลังที่ท่าทับมาที่ตัวแดนเรื่องครอบครัวความรุนแรงในครอบครัวต่างๆเงาของพ่อที่ท่าทับมาในตัวแดนเนี่ยมันทําให้แดนเป็นคนยังไงทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วแต่พาร์ทที่2เนี่ยจะเห็นเยอะขึ้นแล้วก็จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างแดนแล้วก็พี่ปรินมากขึ้นด้วยครับเดี๋ยวชาดุกพยายามีิมใสเรื่องราวของสังคมมากกว่า คอนเซปต์ก็คือเงาครับเงาเป็นอะไรใช่อาจจะเป็นเงาของตัวเองก็ได้โหนี่ผมจะปล่อยอะป่ะเนี่ยโอ้โหครับผมก็ฝากชาร์โลเงาละตายนะครับเราจะปล่อยพาร์ทูนะครับในวันนี้ทั้งสองทุ่มนะครับที่วิวนะครับที่วิวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้มียังมีคืนนี้อยู่เนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดู1นึงเพาร์ทวันได้นะครับแล้วก็พาร์ททูเนี่ยคือปล่อยรูปเดียวเลยแล้วจบเลยนะครับแล้วก็อจอช่วเงเราออนแอร์คร์ทถูก็อย่าลืมปัน่นเอ็กซ์ให้เราด้วยนะครับวก,ก็แฮชแท็กเงาชาร์โดเงาละตายพาร์ททูเนาะใช่ไหม ใช่ป่ะใช่แตกก็ต้องตอกคือจะเพิ่มแพแสแตกก็ได้เดี๋ยวใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเราปั่นแพสแตกอะไรกันเดี๋ยวขอเขอแจ้งหน่อยเอคค